สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ Attawit Champian จากเพจ Duck Ham by Balos วันนี้เจอกันดึกหน่อยนะครับ คืนวันอาทิตย์ ที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกสี่ นะครับ ในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูวิธีในการแมทช์สายอากาศ แต่ว่าผมจะใช้เป็นเครื่องมือนะครับ คราวนี้ถ้าเพื่อนๆไม่มีเครื่องมือแบบนี้ก็ไม่ต้องอ่าไม่ต้องกังวลนะครับ เพียงแค่ว่าเราเอาคอนเซ็ปต์ไปใช้เท่านั้นเองนะครับ ความหมายก็คือว่าเวลาที่เราจะแมทช์สายอากาศสักหนึ่งต้นเนี่ยนะครับ สาเหตุก่อนที่เราจะแมทช์นะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราแมทช์สายอากาศให้มันพอดีกับความถี่แล้วเนี่ย มันจะทำให้การรับแล้วก็การส่งเนี่ยดีขึ้นไปด้วยนะครับ ภาครับอาจจะต่างกันไม่มาก แต่ว่าภาคส่งเนี่ยมันจะทำให้ยืดอายุการใช้งานของเครื่องนะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราส่งอากาศที่ความถี่ที่ไม่ถูกต้องกับสายอากาศเขาเนี่ย ก็คือเขาเรียกว่าสายอากาศไม่แมทเนี่ย มันจะมีผลนะครับ ก็คือทำให้มันมีค่าที่เป็นค่าสะท้อนกลับกลับเข้ามาที่เครื่องนะครับ มันก็จะทำให้อุปกรณ์ภาคส่งเราเนี่ยมีปัญหานะครับ ไม่ว่าจะเป็นความร้อน หรือว่าจะเป็นอันตรายที่เกิดมาจากกำลังส่งที่มันย้อนกลับเข้ามาที่เครื่องนะครับ แต่อธิบายเพื่อนๆง่ายๆนะครับ ยังไงเรามาทักทายกันด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ ไม่ไม่ได้ไลฟ์สดมานานนะครับ ต้องขออภัยนะครับ ช่วงนี้ถ้าเห็นว่าเงียบไปแสดงว่าเคลียร์งานนะครับ มาดูอุปกรณ์ที่เราจำเป็นจะต้องใช้งานกันบ้างนะครับ แน่นอนเพื่อนๆจะต้องมีเครื่องวัดแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นแบบเข็มก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวแบบเข็มเนี่ยเพื่อนๆลองดูวิธีผมจะอธิบายไปด้วยนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าใช้แบบเข็มเนี่ยจะพูดเป็นคอนเซปต์นะครับว่าจะทำยังไงนะครับ ส่วนอุปกรณ์ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้ครับคัตเตอร์แล้วก็คีมตัด แต่ว่าคีมตัดนี่ก็จะเลือกเป็นแบบชนิดที่เป็นตัดลวดเลยนะครับ ตัดสลิงเลยนะนะครับ นี่ก็ขอบคุณเพื่อนนะครับ ยืมเพื่อนมานะครับ ไม่ได้ซื้อเองนะอ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อน คราวนี้ <coughs> สายอากาศต้นนี้เนี่ย เราจะต้องรู้อะไรบ้าง เราจะต้องรู้ว่าเขาอยู่ที่ความถี่ไหนก่อนนะครับ วิธีในการเช็คนะ เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะสำหรับเพื่อนๆที่ใช้แบบเข็มไม่ต้องตกใจนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายไปด้วยนะ ว่าจะต้องเป็นจะจะต้องทำยังไงนะครับ แล้วก็เราจะจำลองด้วยนะครับ ว่าเวลาที่เราใช้งานเนี่ย ก็คือเราจะเอามือไปจับเขาไว้อยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าเราจะจับแค่ตรงนี้ แค่ตรงขั้ว แค่ตรงนี้ ครับเพราะฉะนั้นเราก็จับแค่นี้เราจะไม่เอามือไปจับตรงถึงตรงนี้หรอกถูกไหมครับเวลาเราคุยเวลาเราใช้งานเพราะฉะนั้นก็มีอยู่เท่านี้นะครับคราวนี้เรามาดูวิธีในการทำ นะครับตอนแรกให้เราหาก่อนว่าเจ้าตัวสายอากาศต้นนี้เนี่ยเขาอยู่ที่ความถี่ไหนนะครับอันนี้ผมต่อตรงนี้นะแต่เดี๋ยวผมจะซูมให้เพื่อนๆได้ดูนะครับอันนี้ซูมเอาก่อน เอา concept ไปก่อนนะครับต่อประมาณนี้เพื่อนๆมีมิเตอร์แบบเข็ม ที่เราเรียกว่า เอส ดับเบิลยู อาร์ มิเตอร์ก็ได้นะครับ ก็ใช้วิธีการแบบนี้ก็ได้ก็ต่อหลังเครื่องเอามือเอื้อมเอามือไปจับตรงเนี้ยตรงขั้วที่เป็น ground ตรงเนี้ยนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็เริ่มทำงานกันนะครับผมก็จะ ใช้ แต่ผมจะใช้เป็นตัวเครื่อง ชาร์จหนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆดู นะครับ เจ้าตัวเครื่องนี้ข้อดีก็คือเขาสามารถที่จะกวาด ความถี่ได้เลยนะครับว่าเราจะวัดที่ความถี่ไหนนะ อันเนี้ยสายอากาศต้นเนี้ยที่ผมเอามาวัดให้เพื่อนๆดูเนี่ยผมทราบอยู่แล้วนะครับเขาจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งสี่ห้ากว่าๆนะคราวนี้เรามาดูนะครับ หลักการก็คือเราจะต้องหาก่อนว่าเขาอยู่ที่ความถี่ไหนวิธีการนะครับถ้ามีเครื่องแบบนี้เราก็กำหนดต่ำกับสูงเลยก็ได้นะครับก็คือก็คือการ span นี่แหละตั้งแต่ความถี่ไหนตั้งแต่ ถึงเท่าไหร่อย่างผมก็เริ่มตั้งแต่หนึ่งร้อยสี่สิบใช่ไหมครับอยู่ตรงหน้าจอนะครับไปจนถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเมกะเฮิรตซ์ นะถ้าเป็นเครื่องนี้ก็ตั้ง start stop แค่นั้นเองนะครับ start แล้วก็ stop เห็นไหมครับมีเท่านี้เอง นะครับเดี๋ยวผมลดแสงนะอ่ะโอเคหลังจากนั้นนะครับเมื่อเราตั้งค่าเสร็จปุ๊บเราก็กดเริ่มครับผมก็จะกดปุ่มนี้นะครับเริ่ม เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับแล้วก็เครื่องตัวนี้ข้อดีก็คือเขาจะมี mark ด้วย นะครับ mark ที่ผมตั้งไว้ก็คือผมตั้งไว้ที่ minimum แปลว่าต่ำสุดของของท้องช้างนะครับเพื่อนๆแบบนี้เห็นไหมครับ แล้วก็ mark ที่สองเนี่ย marker สองเนี่ยผมตั้งไว้ที่ไม่เกิน เอส ดับเบิลยู อาร์ สอง สองจุดศูนย์ อาจจะ สองจุดศูนย์ กว่าๆอย่างเงี้ยครับก็แสดงว่า อ่าเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ <coughs> อ่าเดี๋ยวให้ดูนะครับนี่ผมหยุดแล้วนะครับเดี๋ยวอธิบายเพื่อนๆนะครับ เท่ากับว่าสายอากาศต้นนี้เนี่ยความดีที่สุด match ที่สุดนะครับอยู่ที่หนึ่งประมาณหนึ่งสี่สามกว่าๆนะครับหนึ่งสี่สาม หนึ่งสี่สี่นั่นแหละนะครับแล้วก็ สุดท้ายที่มันน่าใช้อยู่ที่ เอส ดับเบิลยู อาร์ สอง สองเนี่ยอยู่ที่หนึ่งสี่เจ็ดประมาณหนึ่งสี่เจ็ดนะครับคราวนี้แน่นอนครับเพื่อนๆเวลาที่เราทำงานเนี่ยต้องจัดให้องค์ประกอบเนี่ยใกล้เคียงนะครับก็คือจับก็คือจับ ให้ใกล้เคียงไปเลยนะครับ อ่านะครับประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วสายอากาศต้นนี้อยู่ที่ความถี่หนึ่งสี่สามแล้วเราจะทำไงต่อนะครับจาก สูตรนะครับ สามร้อยส่วนด้วยความถี่แปลว่าถ้ายิ่งความถี่สูงสายอากาศเราจะสั้นลงใช่ไหมครับแสดงว่าตอนนี้สายอากาศต้นนี้ยังแก้ไขได้อยู่ไหมนะครับสายอากาศต้นนี้เนี่ยเราจะใช้งานที่ความถี่หนึ่งห้ากว่าๆเดี๋ยวผมขออนุญาตดูนะพอดีเพื่อนเขาส่งมาให้ ช่วยทำนะครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับเดี๋ยวผมขอดูโจทย์ผมก่อนนะตอนนี้เราอยู่ที่หนึ่งสี่สามเพราะฉะนั้นจะใช้หนึ่งห้าเนี่ยสบายมากก็แค่ไปตัดปลายออก นะครับคราวนี้ จะใช้ที่ความถี่ สักครู่นะครับเดี๋ยวผมเปิดดูก่อนนะ หนึ่งห้าสองประมาณหนึ่งห้าสองจุดห้านะครับ หนึ่งห้าสองจุดห้าแล้วก็ อ่ะคราวนี้มาดูวิธีต่อไปนะครับ เราทราบแล้วเนาะว่าตัวสายอากาศมันยาวไปใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราต้องตัดออกคราวนี้ผมจะอยู่ตรงนี้ไว้ก่อนเพื่อนๆที่ใช้แบบเข็มสิ่งที่เพื่อนๆควรทำคืออะไรสิ่งที่เพื่อนๆควรทำก็คือ แน่นอนครับเพื่อนๆเวลาที่เราเอาสายอากาศต้นนี้ ไปวัดใช่ไหมครับวัดเพื่อที่จะรู้ก่อนว่าตอนนี้สายอากาศเนี่ยเขาไปอยู่ที่ย่านความถี่ไหนนะครับเราต้องจับจุดให้ถูกก่อน นะครับแล้วก็เราทำแล้วเราก็จดเอาไว้นะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการนะครับถ้าเรารู้ความถี่เช่นสมมุติสมมุติ อ่ะผมจะจดให้เพื่อนดูนะครับเช่นถ้าสมมุติว่าอันนี้เราต้องจดมือแล้วนะครับเพื่อนๆ อ่ะเดี๋ยวผมจดให้เพื่อนดูนะครับเช่นสายอากาศต้นนี้นะครับเวลาที่ไปวัดกับเข็มเราต้องจดนะครับสมมุติว่าเราอาจจะจดที่ความถี่หนึ่งสี่ศูนย์นะครับถ้าเอาละเอียดเลยก็ได้นะครับหนึ่งสี่หนึ่ง หนึ่งสี่สอง หนึ่งสี่สาม หนึ่งสี่สี่ หนึ่งสี่ห้า หนึ่งสี่หก หนึ่งสี่เจ็ด หนึ่งสี่แปด หนึ่งสี่เก้าแล้วก็ หนึ่งห้าศูนย์คือ ถ้ายิ่งละเอียดนะครับยิ่งละเอียดมันก็จะยิ่งดีใช่ไหมแต่ว่าแล้วแต่เพื่อนๆนะครับเอาความสะดวกเป็นหลักนะคราวนี้ หลังจากที่เราได้จดตรงนี้ไปแล้วเราจะทำไงต่อนะครับเพื่อนๆก็ต้องเอาเจ้าสายอากาศตัวนี้ไปต่อกับ เอส ดับเบิลยู อาร์ เข็ม แล้วก็วัดตามความถี่นี้เลยแล้วจดออกมานะครับเช่นสมมุติว่าหนึ่งสี่ศูนย์เนี่ยเราวัดดูแล้วนะครับได้ที่ สามจุดสอง สมมุตินะ นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็อันนี้เลขสมมุติหมดเลยนะครับ สามจุดหนึ่ง สาม เอาเป็น สองจุด สองจุดเจ็ด แล้วกันนะครับหนึ่งสี่สามสมมุติ ว่า สองจุด ศูนย์ หนึ่งสี่สี่ เป็น หนึ่งจุด แปด หนึ่งสี่ห้า เป็น หนึ่งจุด หนึ่ง แล้วกันแล้วพอหนึ่งสี่หกเนี่ยมันเริ่มขึ้นละเป็น หนึ่งจุดแปด เป็น สองจุดศูนย์ ไปเรื่อยๆครับก็คือเส้นกราฟเริ่มขึ้นละ สองจุดเจ็ด สามจุดหนึ่ง สามจุดสอง อ่ะอันนี้ให้ดูประมาณนี้แปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเกิดว่าเราเขียนกราฟแบบแบบเจ้าตัวเครื่องนี้นะครับกราฟมันจะออกมาแบบนี้เลยนะครับกราฟมันก็จะออกมาที่ แบบนี้ใช่ไหมเนี่ยครับเพื่อนๆก็จะมาวาดกราฟได้ละว่ามันลงที่ตรงไหนใช่ไหมครับซึ่งแน่นอนตรงท้องช้างตรงนี้มันก็ได้เท่ากับหนึ่งสี่ห้า พอขึ้นไปอีกหน่อยมันก็กลายเป็นหนึ่งสี่หกนึกออกใช่ไหมครับมันก็กลายเป็นหนึ่งสี่สี่เราก็จะรู้ช่วงเขาละคราวนี้เวลาที่เรารู้ช่วงเนี่ยมันก็จะเป็นข้อดีของการที่เราจะตัดได้นะครับความถี่ยิ่งสูงแลมด้ายิ่งสั้นลงเพราะฉะนั้นสายอากาศอย่างเงี้ยนะครับก็เราก็รู้อยู่แล้วว่าหลังจากนี้นะครับเราก็จะตัดให้มันสั้นลงนะครับเพื่อนเพื่อนๆพอนึกพอนึก concept ออกเนาะนะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูกันว่าตอนนี้เนี่ยเราวัดหน้างานของเราคือว่าตัวเนี้ยสายอากาศต้นเนี้ยเขา ความถี่ต่ำไปใช่ไหมครับเราจะต้องทำให้เขาสูงขึ้นเพราะนั้นแน่นอนครับเราจะต้องตัดคราวนี้เราควรจะลองตัดดูก่อนนะก็คือเราจะไม่ เราจะไม่ตัดทีละเยอะครับเพื่อนๆเราจะตัดทีละ น้อยๆก่อนนะเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูนะครับอันนี้คือตรงปลายนะ ก็เดี๋ยวผมดูก่อนนะโอเคเอาสักสองข้อกันนะครับลองดูก่อน เพื่อนๆหลายท่านจะบอกว่าสองข้อมันน้อยไปนะครับเอาเยอะกว่านี้ก็ได้เพราะว่าจากหนึ่งสี่เป็นหนึ่งห้าเลยนะแต่ว่าผม กันพลาดก่อนกันพลาดนะครับ อ่านะครับ อ่าเราตัด ใช้คัตเตอร์ปาดเอาตัวยางออกนะครับหลังจากนั้นเราก็มาตัดกันคราวนี้เพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดให้เพื่อนๆดูนะ สวัสดีเพื่อนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับผมจะใช้ตัวนี้ละ ใช้ครีมตัด ลวดนะครับ อ่าผมลองดูสองข้อนะเพื่อนดูนะ สักครู่นะครับ อึ๊บเอามือบังไว้ด้วยไม่งั้นมันจะกระเด็นนะครับ อ่ะ อันนี้คือสอง สองข้ออ่ะเดี๋ยวคราวนี้เรามาตรวจคำตอบดูซิว่าตัดไปสองข้อเนี่ย จากความถี่หนึ่งสี่สามเนี่ยนะครับหนึ่งสี่สี่เนี่ยตอนนี้จะขึ้นไปเป็นเท่าไหร่นะครับอ่ะ โอเคผมจะเริ่มกดสตาร์ทตรงนี้ใหม่นะครับ กดสตาร์ท อ่าขยับขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับตอนนี้ เพื่อนๆลองดูนะครับไปอยู่ที่ หนึ่งสี่ห้าจุดหก แล้วแสดงว่าการตัดเมื่อกี้ขึ้นมาประมาณหนึ่งเมกะเฮิรตซ์ นะครับหนึ่งเมกะเฮิรตซ์กว่าๆ หนึ่งถึงสองเมกะเฮิรตซ์นะครับเพราะฉะนั้นเรารู้ละมันเริ่มขึ้นละใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็เหมือนเดิมครับ ต่อเนื่องเลยนะครับ ก็ปอกต่อแบบนี้นะครับเอาอีกสักสามข้อไปเลยรอบนี้นะครับ ก็ค่อยๆนะครับไม่แนะนำให้เพื่อนๆตัดทีเดียวแบบให้จบงานไปเลยนะเพราะว่ามันเสี่ยงมากนะ ถ้ายาวเนี่ยตัดให้สั้นเนี่ยง่ายครับแต่ถ้าเกิดว่าสั้นแล้วเนี่ยจะแก้เนี่ยยากนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ อ่ะผมจะลงไปอีก อึ๊บ นะครับเดี๋ยวเอาสักขนาดนี้ไปเลย โอเคนะครับอันนี้รอบนี้เยอะหน่อยประมาณสาม สองรอบกว่าๆสามรอบนะครับ อ่าลองดูใหม่ซิว่าเป็นยังไงนะครับตอนนี้ หนึ่งสี่ห้าจุดหก แล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นเท่าไหร่ ไปพร้อมกันนะครับกด เริ่ม หนึ่งสี่แปด แล้วนะครับ ก็ใกล้เข้าไปเรื่อยๆนะครับคราวนี้ ไปต่อเลยนะเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ Attawit Champian จากเพจ Black Ham by Balos ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะครับที่ ให้ความสนใจนะครับ ใจเย็นๆครับ <laughs> เรา เราไม่ ไม่ได้รีบนะครับ โอเค สวัสดีนะครับ วันนี้นอนดึก กันนะครับ วันพรุ่งนี้ทำงานกัน อ่า นะครับ สักครู่นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวนะ connector ผมมันไอ้นี่ เออ แป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆ connector มันหลุด แป๊บหนึ่งนะครับ ยังไม่นอนกันใช่ไหมครับเพื่อนๆอ่า ผมใช้ตัวแอปพลิเคชันนะครับ มีเพื่อนถามว่าใช้แอปพลิเคชันตัว ที่ถ่ายทอดสดเนี่ยนะครับ ใช้ ของยี่ห้ออะไรนะครับ ผมใช้ StreamYard นะครับ ใช้ StreamYard เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเพื่อนๆ แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งนะ สักครู่นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เราต้องเอามือจับไปด้วยนะเพื่อนๆเดี๋ยวนะพอดีผมต้องประคองเยอะหน่อย มันน่าจะลังมาใหม่เอาใหม่นะครับ อ่านะครับ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณหนึ่งห้าหนึ่งละ ซึ่งมันก็ยังสั้นไปอยู่ใช่ไหมเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตัด ตัดเพิ่มอีกนะครับ สเต็ปประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมตัดให้สั้นอีก สักครู่นะครับ แป๊บนึงนะเพื่อนๆ เดี๋ยวนะครับ connector มันอาจจะไม่ค่อย อ่าอยู่ประมาณนี้นะครับได้ละ นะครับครั้งนี้ได้เลยนะครับประมาณหนึ่งห้าสอง กลางๆนะประมาณนี้นะครับเนี่ยก็คือเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนี้เราก็ นำไปใช้งานได้แล้วนะครับอันนี้เป็นวิธีนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีเครื่องมือมันก็จะสะดวกกว่านะครับแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเป็นเข็มเนี่ยนะครับวิธีการก็เหมือนเดิมนะวัดค่าเหมือนเดิมอย่างที่ผมบอกครับแต่อาจจะ อาจจะต้องจด จดบ่อยหน่อยนะครับคราวนี้เวลาที่เราใช้แบบเข็มเนี่ย นะครับเวลาที่เราจดเนี่ยเพื่อนๆลองสังเกตดูนะ curve เนี่ยเขาก็จะขยับไปเรื่อยๆใช่ไหมครับยิ่งเราตัดไอตัวเนี้ยมันก็จะเริ่มขยับขยับขึ้นไปสูงเรื่อยๆนะครับเพราะนั้นก็ เพื่อนๆลองดูนะครับตามความเหมาะสมนะสำหรับเพื่อนๆที่จะตัดสายอากาศ match นะครับลองดูตามวิธีนี้ดูนะเดี๋ยวผมจะ ทักทายเพื่อนๆด้วยนะครับสวัสดีคุณหนุ่มนะครับจากจังหวัดปราจีนบุรีคุณธีระสวัสดีนะครับคุณเอกสมุยสวัสดีนะครับโอ้โหห้าสิบสามท่าน นะครับไม่นอนเลย <laughs> เหมือนกันนะครับช่วงนี้คือถ้าเกิดช่วงไหนผมไม่ได้ไลฟ์สดแสดงว่าช่วงนั้นแบบเคลียร์งานนะครับงานค่อนข้างเยอะนะอ่ะคราวนี้ แนะนำนิดนึงนะครับเอ่อจะแจ้งเพื่อนๆนิดนึงนะครับถ้าสมมุติว่าผมไลฟ์สดเนี่ยรบกวนถ้ามีคำถามคอมเมนต์ถามใน ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับเพราะว่าผมจะเห็นคืออย่างตอนนี้เนี่ยมีมีน้องท่านหนึ่งน่าจะเป็นน้องแหละนะครับส่งข้อความมาถามคือข้อความเกี่ยวกับเรื่องเครื่องตัวนี้นะครับถามได้เลยครับมาถามที่ด้านหน้าได้เลยนะครับน้องถามว่าตัวหน้าจอเป็นทัชสกรีนหรือเปล่าไม่เป็นนะครับหน้าจอ โดรนไม่เป็นทัชสกรีนนะครับเราใช้เมนูสกรีนตัวนี้ ด้วยนะครับ แล้วก็มีคำถามถามว่าตัว ตัวเนี้ย ต่อกับ คอมพิวเตอร์หรือว่าแอปพลิเคชันบนมือถือได้ไหมก็คือได้นะครับ ผ่าน Android นะครับผมไม่แน่ใจ iOS มีหรือยังนะครับแต่ Android ใช้งานแล้วสะดวกนะครับก็เหมือนเรามากดตรงปุ่มพวกปุ่มพวกนี้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวนะมีอีกหนึ่งคำถามนะครับ ถามว่าในกรณีที่อ๋อถ้าสายอากาศตัดผิดไปแล้วนะครับจะทำยังไงนะครับก็คือง่ายๆคือ เพิ่มความยาวของของของตัวในส่วนที่เราตัดตรงนี้ครับเราก็ต้องหาลวดตัวนำนะครับมาเพิ่มเข้าไปทำให้เขายาวขึ้นแต่ว่าแนะนำเพื่อนๆครับคือถ้าสมมุติว่ายาวไปแล้ว แนะนำให้เรา เปลี่ยนไปเลยนะครับก็คือเปลี่ยนต้นไปเลยส่วนสายอากาศต้นที่ตัดผิดนะครับก็ไปใช้ย่านความถี่อื่นได้ใช้แบบนั้นไปก่อนนะครับเพราะนั้นก็เป็นวิธีในการ แก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับ ถ้าความถี่ยิ่งสูงสายอากาศจะยิ่งสั้นลง ถ้าความถี่ต่ำสายอากาศจะยาวขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเราไปวัดดูแล้วสมมุติอะสมมุตินะสายอากาศต้นที่เราวัดได้หนึ่งห้าสองใช่ไหมครับแต่ว่าเราเราจะใช้ย่านสมัครเล่นหนึ่งสี่สี่เนี่ยถามว่าใช้ได้ไหมไม่แนะนำเลยนะครับ ทำได้แต่ว่าต้องเพิ่มความยาวสายอากาศเพราะว่าสายอากาศแลมด้ามันสั้นไปแล้วนะครับอันนี้เป็นวิธีในการแก้ไขนะครับ โอเคนะครับหวังว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ไปนะครับเราจะพบกันเรื่อยๆนะครับแล้วก็เพื่อนๆมี แนะนำติชมนะครับ สามารถที่จะคอมเมนต์ก็ได้นะครับ หรือว่าส่งข้อความมาทาง inbox ก็ได้นะครับ แล้วก็ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ว่าเพื่อนๆจะได้ นำไป ใช้งานนะครับ แล้วก็ ถ้ามีผิดพลาดประการใดยังไงขออภัยด้วยนะครับ ฝากกดแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับผม Attawit Champian